นี้เป็นครั้งที่7ตรงกับวันที่16พฤศจิกายน2568ข้าพเจ้านายนพกุปลปุคฤิตขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระขวัมปติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมุนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักบาเรสุอัตตราคัตชันตุเทวตาสัทธมังมุนิลาชัสสุนันตุสักโมกทังสักเคาเมจรูเปคิรีสีขาราตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตรโรวนาคาหเนเคหาวัตถุมหิเตเตภุมมาจะยันตุเทวาชลทระวิสเมยักขะคันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจลังสาทวเมสุนันตุทำมัสวนาการุอัยมพทันตา ธรรมะสวรรการโรอยมพทันตาธรรมะสวรรการโรอยมพทันตาบทสสวนนักการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะบทสสวนสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพานัตถ er <es> ิเมสารนังอัญญงธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพานัตถิเมสารนังอัญญงสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพาบทสวดมหากรุณิกนาโถติอาทิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังปูเรตวาปรมีสภาปัโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานิังปูเรตวาปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินัง ปูเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาหุนตุสพุปัตวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมยังภักขวาสักเกสุวิหารติกบปิโรปุตสมิงมหวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจัตเตหิพิกขุสเตหิสเพเหววะอรหันเตหิทัสหิจโรกะทาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาหุนติภักขวันตังทัศนายะพิกขุสังคันจะ อะตะโขจะตุนังสุทธาวาสกาญิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภะกวาสักเกสุวิหารติกาปีระวัตุสมิงมหาวเนีมหาตาภิกขุสังเคนะสถิงปัญจมัตเตหิพิกขุสเตหิสเพหวะอรหันเตหิทะศสหิจโรกทาตูหิเทวตาเยปุเยณะสันนิปติตาโหติภะกวันตังทัศนายะพิกขุสังคัญจะยานูณะมยมปิเยนะภะกวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวพภะกวโตสันติเกปาเจกะคาถาภาเสยามาติ อาตโควตาเทวตาเสยยะถาปินามะพระวาปุริโสสัมมันจิตังวาภาหังภาษาเรยยะระษาดิตังวาภาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภักขบโตปุระโตปารตุระทังสุอาทโคตาเทวตาภักขวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภักขบโตสันติเกอีมังคาทังขภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมะสมายังทักิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตโคอัปปาเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังคาทาังภาสิตัตตระพิกโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุจุกบมะกังสุสารถวเนตานิคะเหตวาอินริยานิรักขันติปันติตาติ อทโคอปราเทวตาพระควะโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปะปรีคังอินทถกีรังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจะขูมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอทโคอปราเทวตาพระควะโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคาสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาทะโขภากะาภิกขูอามันเตสิเยุยเยนณภิกขวทัศสุจโรกะทาตูสุเทปตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขวอเหสุงอติตะมัทนางอรหันโตสัมมาสัมพุทาเตสัมปิภาควันตานังเอตะปรมาเยวะเทปตาสันนิปติตาอเิสุงเสยะถาปิมายหังเอตะละเหเยปิเตภิกขวีพระวิสันติ อนาคตามัทธานาังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะวบันตานังเอตะประมายเยว,วะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมายหังเอตะระหิอาจิคิษสามิพิกเวเวทวกัจจนังนามานิกิตยิสสามิพิกเวเทวกัจนังนามานิเทศิษามิพิกเวเวทวกัจนังนามานิตังสุนาะสาธุกังมะนสิกโรธะภาสิษามีติเอวัมพันเตติโขเตพิกขูภะขวโตปจโสสุงภะวาเอตะทับจะ สิโลกมมนุษยกัสสามิยัตถภูมมาตัสฐสิตาเยสิตาคิริคขลังวหิตัตตาสมาหิตาปุทูสีหวัสัลีนาโรมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนัสาสุทธาวิปัสสันมนาวิลาพิโยปัญจสเตยัตวาวเนกาปิรวัตเวตตตโตอมันตยิสัตธาสัพเกสัสเสนระเตเทวะกายาอภิกันตาเตวิชานาทะพิวะกวูเตจอาตปัมะรุงสุตวาพุทธสัสสาสนัง สัมปาตุระโหยานังอมนุสาสัทสนังอปเพเกสตมัทถคุงสหัสังอัฏฐาสติริงสตังเอกสหัสานังอมนุษาสมัตสุงอภเปเกนันตมัทถคุงทิสาสภาปุตตาหุงทันจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักคุมาตโตอามันติยิสัทถาตาวเกส ศาสนีระเตเทวกายาอภิก no ันตาเตวิชานาถะพิกโวเยโวหัง <UM ก <ps> ิตายิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหสาวยัขาภูมากาปิรัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะบันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกมุงพิกขูนังสมิติงวนังชะสหสาเหมะวัตายัขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรมุงพิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายัขานานาตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตบรรณบรรโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิคามุงพิกขุนังสมิติงวะนังอิเจเตโสรสสหัสสายยักษานานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตบรรณบรรโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิคามุงพิกขุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายักษานานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตบรรณบรรโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิคามุงพิกขุนังสมิติงวะนัง กุมพิโรราชักให้โกเวปุลัสสนิเวสนังพิโยนังสัตตสหสังยักคานังปิรุปาสติกุมงพิโรราชักให้โกโสปาคะสมิติงว่านังปุริมันจะที่สังราชาทัตตรตโภปสาสติคันทพานังอธิบติมหาราชายัสัศสีโสปุตตาปิตัสสะผาโวอินทนามามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตบรรณวันโตยะสัศสีโนโมทมานาอภิกรรมงพิกขูนางสมิติงว่านัง ถ้าขีนันจะที่สังราชาวิรุโหตปภสสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายะสัสิโสปุตตาปิตัสสะผ้าโวอินทะนามามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตบรรณบรรโตยะสัสิโนโมทัมานาอภิกรมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจชิมันจะที่สังราชาวิรูปัคโวภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปิตัสสะผาโวอินทะนามามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตบรรณบรรโตยะสัสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรันจะที่สังราชากูเวโรตประสาสติยักขานังอาธิติิมหาราชายาสสิโสบุตรตาปิดตัสสะภาโวอินทนามามหัพลาอิทิมันโตชิติมันโตว,วันดาว,วันโตยะสสิโนมุระมานาอภิกรมุงพิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังสตะรัถโธทกิเนนะวิรุลหะโกปัชีเมนะวิรูปะโคกูเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชามันตาจตุโรทิสาทันธัลมานาอัถังสุวเนกาปิรัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูบัญจานิกาสตามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจจวิภูโตสหจันทโนการมเศโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิจเสโนจะกันทพูนโรราชาชนูสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพระรุปสุริยวัชสาเอเตจันเยจ,จราชาโนคันทับพาสหาราชุพิมทมานาอาภิกังมุงพิกขูนังสมิติงวนังอทา,าคูนาภาษานาคาเวสาลาสาหาตัชากากัมพลัลส,สัตราอาคูปายาคาสหาย,ยาติพิยามุนาทัตตร,รัฐจาจะอาคูนาคายะสาัสสินโนเอรวบันโนมหานาคโคโศปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหาสารันติทิพยาทิชาปักขิวิสุทธาจักขูวหายาสาเตวะนัมจชปัตาจิตตราสุปันนาอิติเตสนามังอภะยันตานาคราชานมาสิสุปันโนโตเขมมะกาสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรปัสวัตเสเตอิติมันโตยักัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโท มโมจีสะหะสตันจัปพริปุตตานังสเพเวโรจานามกาสันในหิตวาพระลิงเสนังลาหุกพัทธบุปาขมุงสมโยธานิพัตันเตภิกขูนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายุตถาขมูวรลุนาวารลุนาเทวาสสโ,โมโจะยะส,ะสาาัสสสหะเมตาการุณิกายกาอาคูเทวายะสัสินโนทะเสเตตัสตากายาสเพนานัตตะวันนินโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตวันวนวะสะสันโตยะสัสิโนโมทมานาอาภิกรมุงพิกขูนังสมิติงวัง เวนทูจะเทวาสารีจะอสเมจะอสมาจะทุเบยยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานักขตานิปุรักิตวาอาคูมันทะวลาหกาวัสูนางวสโวเศโวสกโปาคผุรินทโททะเสเตทัสตากายาสเพนานนตววนิโนอิทิมันโตชุติมันโตมณันวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิการมุงภิกขุนังสมิติงวะนาง อถาคูสาภูเทวาชละมคิสิขาริวะอริตกาจโรชาจาอุม,มาปุพพะนิพาสิโนวารุณาสหาธรรมจาจัจจุตาจเนีชากาสุเิยะรุจิราอาคูอาคูวัสาวเนสิโนทะเสเตทัศสทากายาสาเพนานาตะวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันววานาันโตยะส,สัตโนโมทมานะอาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานาง สมานามหาสมนา,ามานุสามานุสุตตมาคิตธาปัทูสิกาอากูอากูมนโนปัทูสิกาอัธาคูหริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอากูเทวายะสัสิโนทัศเ,เตทัศธากายาสเพ,พนานัตตะวัน,นิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวนวันโตยะสัสิโนโมทมานาอภิกรรม,มุงพิกขูนางสมิติงว่านังสุกาการุมหาอารุณาอากูเวคนะสาสหะโอทาตะคยหะปาโมขาอากูเทวาวิจักขนาสธา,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 ามัตตาหาลัคชามิสกาจะยะสัสิโน ทานยังอาคาประชุนโนโยทิสาอภิวัสติท้าเสเตสทศทากายาสาเพน,นานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนโม,โมทามานาอภิกรรม,มุงพิกขุนังสมิติงกนัง เถมิยาตุสิตายามากตกาจะยะสัจสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวะนิมมานลติโนอาคูอาทาคูประนิมมิตาทเสเตทะสตากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัจสิโนโมทมานาอภิกรมูภิกขูนังสมิติงวันัง เตเทเท,เทเวานิกายาสเพนานตตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยทศิสาสหาปะปวุทธาชาติมาคขีลังโอคตินนัมนาสวังทาเขโมขะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุขพรมมาปรามัตโตจกักปุตตาอิทิมัตโตสหะสันนังกุมารโอติโสจักโสปาคะสม,มิติมะมังสหสัะพรมโลกานางมหาพรมมาวิติตติอุปป,ปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยะสัตสิโสทะเศราอิสราอากูปัจเจกวาสวัติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตบริวาริโต เตจัสเพออภิกันเตสินเทเทเวสพราม,มเกมาราเสนาอภิกามีปัสสะกนหสัมมันที่ยังเอถาคณหะถาพันทถฐราเคณะพันธะมัตโวสัมมันตาปริวาเรถามาโวมุลจิตถาโกจินังอิติตัดฐะมหา,าเสนาโนกนหเสนังอเปสยิ ปานินาตรมาหัดจัสรังกตวานะเพระวังยะถาปะวุสโกโมเมโคธทานายันโตสวิชุกูตัดทาสโสปจุทาวัติสังกุโทอสยังวเสตันจะสัพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักกุมตะตตอามาติยิสัทธาสัพเพเกสัส,สนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวว จะอาตประมะกะรุงสุตวาพุทธศาสนาสังวิตราเคหิป,ปักกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาตีตายะสัตสินโนโมทันติสหปูเตหิสาวกาตเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชัยยะปร,ะปร,ะประกรณโมเมพุทธเตชะสาลตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะประเมสุราสิทธิพรมาจะอินทา จะจะตุกโลกาคัมพีรักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพรม,มะชัยยะปะสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุธนีอุธน,นีทนาธินาทีชัยยะชัยยะฆะคนละตนละนิสัยนิไรใสเสน็นะเมรุราชพลน,นรชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีทาเคนทะนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานมุขชาชัยยะชัยยะวารุณนมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละคันถกชัยยะชัยยะคัชชคนณตุรงสุ กะระผู้ชงสีหะพยัคฆะทีปาชัยยะชัยยะวารุณณมุขยาตาชิตะชิตะเสนนารีปุนาสุธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตรสทาสุทัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกราลัญยาปะวัคเญชัยยะชัยยะวารุณณยักเขชัยยะชัยยะลักษเสสุระผู้ชเตชาชัยยะชัยยะ พรเมนทัคณาชัยยะชัยยะราชาที่ราชสาชัยชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรฮาลินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิลุนละหโกวิโรปักโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวะลุโนปิจักอคิวาโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตะรัตโก อัฏฐานะมหาเีวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสินสาวกาสภาชัยยะปราโมพระวันตุเตชัยยะธรรมโมจัสังโคจะทธสปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสวดีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธะสิริมโตอยัมมารัสสะจะปาปิมตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมธิตาชัยยะ ตถาะพรมา,มาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสิริมโตอยังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโโคสยามผู้ทิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทะคณา,า,าเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสิริมโตอยังอายังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุคโคสยามโพธทิมันเทปโมทิตาชัยยะตถา วะคณามเหสินูชัยโยปิพุทธสักสิริมโตอายังมารสะจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสินูชัยโยปิพุทธสักสิริมโตอายังมารสะจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสินู ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมาราาัสสะจปาปิมโตปราชยยโยโุโกสยามโพธิมันเทประโมทิตาชัยยะตะทาสพรัมมะขานามะเหสิโนชชย,ยันโตโพธิยามูเลสักยานางนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิเชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอัปราชิตตะปัลลังเกศีเสปัทภิโปคะเรอภิเสเกสัพุทธานางอักขปตูปโมทติสุนักขตังสุมังคะรังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปัทคินังกายะกามังวาจากามังทัทคินังปัทคินังมโนกามังปณิทีเตปัทคินา พระทักกินานิกัตวานะรพันตัดเถพระทักกิเนเอตัดถาลัทธาสุกิตาวิรุลหะพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโาหทะสหะสัเพหิยาติภิสุสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงถาเนอธิคตาธีคายุกาสาัธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพธารักขันตุสัพสัตตานังกขันตุชินสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัเพปุเรนตุมะนรัฐายุตกาเรปัสวัตสันตุ วัส,สังวัสสาวราหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถารรหัง <c oughs> บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวมเมสุตังเอกังสมยยังภะควาสาวัตยังวิหรารติเคเชตะวะเนอะนากะปินทิกัะ อารเมตตระราโขภะกวาภิกขุอามันเตสิพิกขโวูพะทันเตติเตพิกขูภะกบโตปจัจโศสูงภะกวาเอตถโวจะอปปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจติต,ตังตถาคตโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธตวะอภิสเม,มตวะอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรารติวิภชติอุตานอุตานีกรโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปปาทาวาพิกเวตถาคตานางังอนุป,ปาทาวาตถาคตานางังทิตาวสสาทา,ทาตุทาตุธรรมะ ธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโออภิสัมพุทธิิอภิสมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภาชติอุตณีกะโรติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาถาตุ ธรรมธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคตโออภิสัมพุทธิอภิสเมติอภิสัมพุทธิตตวอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวาวรติวิภะชติอุตนิกโรติสเพธรรมาอนัตตาติอิทัมโมโจะภักขวาอัตตมนาเตภิกขุภักขวโตภาสีตังอภินทุนติบทสวดพัทเทกรตะคาถา อติตังนานวาขเมยยะนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัติตังปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปันจุปันนันจโยธรรมังตัดทวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทานมาลุพรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่ในหน้า หน้าในที่นั้นๆั้นอย่างแจม่มแจ้งไม่งอนแงนครนแคลนเขาควรพ,อพ่อปูนาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจ,จมาตับปังโกชัญญามรังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม่นพรุ่งนี้นาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนมามัจุนาเพราะการผัดเฟี้ยนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมตันติตังตังเบพเทกราตโตติสันโตอาจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจจเวกะขณะสเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทมนามทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแลมรูปทำนามทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัว ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะ,ะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังไมยะมริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะ,ะปะริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตา ควรที่จะสังเวชอะยังกาย,อยุอะจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอะทีเสสติจากนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงกะลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจาวะตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะวะธรรม,มิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชิตวานิรุชันตุคร้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสมโมสุขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสัตมามรันติจะสัตวทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาิิสูจะมาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอทะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายยังกินจิต ยังกินจิกุสรังกรรมังสพเพหิพระเตหิกะตังบุญยงโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนตเยเทวาอสมิงธาเนอทิกตาธีคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัเพอยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพปิสาสพเพยักขาสพเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสะเพ อาจาริยุปัจชายะปัจชายะสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสภพนักขตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสภพสามะตินังสมิชันตุโบบทสวดบ,บูชาหลวงปูท่ทวด นโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคเรโพธิคเรแตหิงแตหิง,หงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงการนเตถาวิหารมันทะเลเทราจะมัจฉานวากาจะพิกโวาสารามิกาทานนะปฏิอุปาสกาขคามาจะเทสานิคมาจะอิสระสัปปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชราผู้ชายเยปีจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวภะปาติกาเนียนิกังธรรมะวังปฏิจเตสเพปิทุกัสกรนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมธราจปุคลาสังโคโหตุสมะโควะอัตยะจหิตายะจะอามหระคตุสัทธรมโมสัเพปิธรรมจาริโนวุติถิงสาวาปุเนยามะธรรมีอริยปเวจิเตสัสันนาโหตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเรทโวปวะัสสตู บุธิภาวายะสัตตานางมมังสะมิทิงเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะกัตรชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนราชาโนประชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถา กขัขปัตตาชนิดทุกขาพยาปัตตาชนิดพยาสโสขปัตตาชนิดโสกาโหนตุสัภเปปิปานิโนโอเอตปัปตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญยะสัมปตังสเพเทว,วานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัตถายะสีรังรักขันตุสัพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคาตาสุมังคนคาถา โหตูสัพังสุมางค์รังรักขันตูสัพเทพตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหตูนิรันตังโหตูสัพังสุมางค์รังรักขันตูสัพเทปตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสถิโหตูนิรันตังโหตูสพังสุมางค์รังรักขันตูสัพเทปตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สพ no ัพเพพุทธาพระัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพัทมีสัพโสสัพเพพุทธาพระัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพัทมีสัพโสสัพเพพุทธาพระัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพัทมีสัพโสสัพเพพุทธาพระัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพัทมีสัพโสสัพเพพุทธาพระลัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังปัท การันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพัทธมิสสพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพัทธมิสสพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพัทธมิสสพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพัทธมิสสพปโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ก้าพเจ้าได้สวสาธยายาพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอนอมกราบอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตินน์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคาคาลัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมมมาาาสัพุทธเจ้ดรอยู่ในคว งามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อมโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเสรีฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน